จะสิไปหาตัดในใช่
ไม่อึดซ้ำติ
ไม่อึดเลย
แต่เพิ่นไปหาเอาอยู่ไสเนาะอึดได้
ไม่ในหัวไห้หัวหน้าเขาแหละเขา
โดย
เฮาผัด เฮาบ่มีนามีไห้แล้วก็บ่ได้ไม้
โดยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน โดยมาพบพ่อกับน้องอาตี้อีกแล้วเนาะพบพ่อกับน้องอาตี้มื้อนี้กะอยู่เตาถ่านของป้าบนเนาะพ่อแม่พี่น้อง โดยน้องอาตี้กะมาลิ่นน้ำ สิแหวมา ลิ่นน้ำป้าไอ้ธงเพิ่นเนาะว่าเพิ่นเฮ็ดหยังพี่น้องเอ้ย กะบ่ได้มาหาป้าเพิ่นหลายมื้อแล้วเนาะ <laughs> โดยป้านางเพิ่นก็บ่ค่อยอยู่ช่วงนี้เนาะเพิ่นไปหาตัดไม้โดยน้องอาตี้ก็อยู่เตาถ่านเนาะก็เลยสิมาแวะลิ่นน้ำป้าเพิ่น เพิ่นโกยถ่านบ่หรือเฮ็ดหยังตอนนี้เนาะเดี๋ยวน้องอาตี้ก็สิไปหาเพิ่นเลย โดยเนาะพ่อแม่พี่น้องทางป้าเพิ่นนะ ว้าผู้เนาะเพิ่นโกยถ่านพี่น้องแดดๆเลยตอนนี้กะ เนาะ
แดดแดด
เลยสบายดีเด้อป้า
สบายดี
โอ้โห โกยถ่านยามแดดๆเลยเนาะ <laughs> โอ้พี่น้องเตาถ่านเพิ่นไหม้เบิดแล้ว
โดย
แต่ว่ายังควันออกบ่เบิด
พักผ่อนกินข้าวแล้วก็เฮ็ดอีก ใช่จ้ะ
มันลมซ้ำเนาะ
ลมซ้ำ
<laughs> เลยกินข้าวเที่ยงกับยังมื้อนี้
ใช่กัน แกงเขียด
โอ้ได้แกงเขียดอีกแล้วพี่น้องไปก้านบ่
ลูกจะไปการ
เออได้หลายบ่เขียดหน่อย
ได้พ่อแกงนี่แหละ
โอ้ได้พอแกงเพิ่นว่า ทานพี่น้องเนาะงามๆเลย
งามนะ
เบิ่ง เนาะ
ใส่เกลือหน่อยดอกมันจะงาม
โดยได้ขี้เหลื่อยใหม่บ่แต่พอมันใหม่ไว้เนาะ
แม่น
เขียวอันขายไปไว้เด้อบุญสิฮอดแล้ว
ย่านบ่ได้ไปทางหนองมาตี
บ่ได้ไปบ่ทางแม่ตู้ไอ้ธงเพิ่นว่าว่าอันยันเจ้าไปปะอยู่วะ <laughs> เพิ่นว่าสิอยู่น้ำไผเด้เพิ่นว่าเนาะไปปะเบิดว่าไผก็ไปบุญหั่นนะ เอาไป
ย่านบ่ได้ไปแล้ว
เลาะลิ้น
ย่านเงินบ่พอถ้วยข้าวปุ้น
ข้าวปุ้นบัดแห้งแพงซ้ำเนาะ
มันแพง
<laughs> โอ้
รถก็บ่มี
เนาะ ขี่รถไถได้ไป
รถไถเขาบ่ให้เอาไป
ให้ไอ้ซุกเป็นคนขับเนาะ
เขาบ่ให้เอาข้าวได้น้องราตรี
เพิ่นบ่ให้เอาเข่าบ่
บ่ให้เอาข้าวเลยรถไถมันคอยาว
โอ้โดย
แล้วก็ เพิ่นก็มานี่แหละเอาไปเพิ่นให้สิเชียเงินตื่มบ่มีเงินเชียอีกได้
บ่ได้เนาะ
บ่ได้ขายทานนี่มันบ่พอเชียให้เพิ่นอีกแล้ว
โกยถ่านยามแดดๆพี่น้องทางป่าเพิ่นเนาะ มื้อนี้ไอ้ธงบ่ได้ออกมาบ่คือบ่ค่อยเห็นนะช่วงนี้เนาะ มาบ่
มาหากับเมื่อนี่แหละเมื่อวางใดนี่
โดย บ่ค่อยเห็นมาปานใดพี่น้อง <laughs> เพิ่นอยู่เฮือนเนาะปลูกผักบ่ เห็นปลูกผัก
จะเพิ่นได้เพียงมาส่งให้แม่เฒ่าเพิ่น
โอ้โดย <laughs> เอาแนวกินมาส่งให้แม่เฒ่าพี่น้องไอ้ธงก็ได้
เลย เด้อควันเด้อไงเด้อ
ใหม่ใหม่เบิดแล้วบ่อันนี้เบิดแล้วบ่ย่างบ่ ลงเบิดแล้วเนาะ
บ่ไหม้พื้นนะ
อืม
บ่ไหม้พื้นทางหลังมันเบิดแล้วยังพื้นมัน
บ่ใหม่พื้นเนาะ
แม่นป้าก็ควัดน้ำแล้วก็ปล่อยน้ำ
อืมเลย
เอาสังกะสีซบใส่
อืมบ่ใหม่
ก็สังกะสีขาดซบใส่ปะให้มันใหม่อีกแล้วก็ควัดอีก
ลมลมซ้ำเนาะ
เออ
ใครแต่น้องน้ำใกล้ <laughs> พัก
ควัดทีละน้อย
อืม
ควัดหลายก็บ่ได้ไทยบ่แพ้ไทย
อืม เนาะ โอ้ ทานก้อนใหญ่ๆเลยได้จักเป่าเลยนี่ขวดเบิดนะ ขวดมาครึ่งหนึ่ง
ก็ได้ ถ้าก็ได้หาคลิปมันตั้งอยู่หันแล้ว
โอ้หาก็ได้หาสิบสอบ
ท่านมีคนมาซื้ออยู่ค่ะ
โอ้
ตั้งอยู่หากะข้าว ข้าวไปสอบเลย
เลย
ยังบ่มีผู้มาซื้ออยู่ จักว่าสิบ่ได้ขายก็บ่จักละบุญมาชาตินี่
ตั้ง มือบรรทัดเลย
นั่นแหละจังว่าย่านบ่ได้ไปนั่นย่านบ่มีเงินไป
มือบรรทัดเลยแห่งขายดีค่ะวะ
มาละ
เพิ่นเพิ่นอันซื้อเมียนไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ค่ะนะ
คือว่า ช่อยหมออยู่คือบ่เห็นมีคนมาซื้อหั้นนะ
อืมโดย
ว่าสิว่าวันนั้นเลยป้าว่าย่านบ่มีคนมาซื้อแล้วก็สิบ่ได้ไป
เออ <laughs> ยันบ่ได้ขายติ
ย่านบ่ได้ขาย
อืม
บางเทื่อเพิ่นซื้อมาแต่บ้านนอกบ้านนานี่ เพิ่นก็บ่ซื้อเลยของเฮา
เนาะ เดี๋ยวนี้ถ่านขึ้นราคาแล้วบ่ปลาขึ้นแล้วบ่
ก็ราคาเก่าหั่นแหละ35หั่นแหละ
อืม ซ้ำเก่าไปหน่อยเนาะถ่านก็ได้
ทำเก่า
หาไม่แห้งยากเนาะ ขายซำนั้นก็ดีแล้ว
เงิน35,000ก็ได้อยู่ถ้วยข้าวปุ้นถ้วยหนึง
บ่พอซ้ำเลย
บ่พอซ้ำ
20,000แล้ว ข้าวเปียกก็20,000
<laughs> ยัง หา น้องละตี้ว่าบ่พอซ้ำว่ะ
มีแต่แนวแพงๆเนี่ยพี่น้องอยู่ลาวเฮาเนาะ
แนวแพงๆ บ่ได้กินเที่ยงแล้วไปบุญบรรทัดจ้ะ
อีหยังก็แพงซุมื้อนี้
กะยา พอได้อันโม่ได้ทานก็เอา
อืมโดย ขวดลายอยู่บ่อันนี้หรือว่าขวดอีกหน่อยหนึง
ผัดอีกหน่อยนึง
ใหม่เบิดบ่ อืม
ไม่อยู่ทางเทิงมัน
โดย
ทางพื้นมันยังบ่ไหม้ มันอะไรก็เจาะเอาพื้นมันก็
โอ้
จอยออกไปอีก
มันใหม่บ่เบิดเนาะ
เออ
<laughs>
ให้บ่ลงพื้น
แต่คักอันนี้คือว่ากินนี่ลมๆเนาะ มาบัดนี้ฮ้อนคักแท้
โอ้แห้งเด้อ น้องนาตีก็บ่เอาหัดกุบมาใส่ ที่สู
กวาดถ่านหน่อยเนาะโกยออกยามแดดๆตอนนี้ผัดบรรยากาศเปลี่ยนแล้วเนาะ
เออ
สีเขาอันฮอดบุญแล้วผัดแห้งหนาวพี่น้อยทางหนาวทางลม
กลางเว้นผัดแดดเนาะ
โดย
กลางเว้นผัดแดดกลางคืนผัดอากาศเย็น
แหวมากกับพอดีเจอทางป้าเพิ่นโกยถ่านพี่น้อยเนาะมัน
ตั้งแต่เช้าแล้วคอยเห็ดอยู่
อืม ลมซ้ำเนาะ
มันลมเด้
ขวดออนไลน์กะ มัน
ได้ก็บ่แพ้ไทย
บ่ไหวน้ำน้ำ
คอยเฮ็ดอยู่นี่นะ
ไผ่เนาะพี่น้อง
ตัดน้ำกระทมน้ำแบบนี้เลย
มีแต่ไผ่
ผมกับไพ่เกิด
หนาวนี่ก็3-4มื้อมาเลย ยามกลางคืนเนาะพี่น้องลม
ลมกระแห้ง
โอ้ มึงเนี่ย เนาะไผ่ก็เกิดขึ้นแล้ว สิฮดก่อน อ๋อหมูก็ได้ ตัวใหญ่เฮลี <laughs> เพิ่นมักลิ้นน้ำได้กินนี่เห็ดน้ำขวมเลย
มันเหาะเด้ มันเหาะแล้วเขาก็มาอาบน้ำแล้ว ลมกะผัดหน้าผัดหลัง
<laughs>
ตีคืนมาผีกับนั่น
ลมซ้ำเนาะ ได้ละ3เป่า
ที่ประมาณนั่นแหละประมาณ3 ศอกนี่แหละ ใช่แล้ว
ไผ่เบิดหลายดีเนาะ ลมซ้ำติเด้
ลมค่ะ
น้องเนาะ ไผ่คือเกิดขึ้นหลาย
ลมผัดมาปะได้แห้งอยู่ขึ้น
ไม่กะไม่ไปเก็บบ่เนี่ยป้าแม่นบ่
ไม่ไปเก็บนั่นแหละบอนไปเจอดูดชวนมันชวนอันนั้น
เลยหลายเติบเนาะมีแต่ไม้อันเพิ่นดุด <laughs> ไม้
ไม่ไปดู
เบิดแล้วบ่บัดนี้หรือว่ายังอยู่เบิดแล้วเนาะ
เบิดแล้ว เพิ่นจุดปลูกมันเลย
บ่ค่อยมีเลย ถ้าเพิ่นบ่ดุดสวนมันก็บ่ได้ไม้มาเผาถ่านเนาะ
จะซื้อกับบ่มีผู้มาขายอีกเลย
เด้อ
ผู้มาขายพื้นเขาก็ เขาไปหาอัน ตัดไม้ติ้วขายอีกเลย
<laughs>
เอาว่าไม้ติ้วเป็นราคาว่ะ
ไม้ติ้วอันเป็นราคาบ่ซุมื้อนี้
แม่น
<laughs> ป่าบนไปตัดอันไม้อันติ้วขายได้บ่นี้
มันบ่มีไม้ติ้วเฮาผัด
<laughs> บ่จุดถ่านเนาะพี่น้อง
เฮาบ่มีไม้ติ้ว
แม่นอยู่
จะสิไปหาตัดในไส
ไม้อึดซ้ำติ
ไม่อึดเลย
แต่เพิ่นไปหาเอาอยู่ไสเนาะคือได้
ไม่ในหัวไห้หัวนาเขามันแหละเขา
เลย
เฮาผัด เฮาบ่มีนามีไห้แล้วก็บ่ได้ไม้นะ อยากซื้อน้องเขาก็ เขาบ่ขายเขาก็อยากขายให้อัน เวียดให้แก้วปุ่น
เลย ไม่อึดทานก็ขึ้นราคาพี่น้องแต่เก่าก็ยังว่าเนาะ ถ้าสิขายซ้ำเก่าก็มันบ่อันนั้น พอก่อนบัดนี้เนาะ
โดย
พอก่อนพี่น้องเลยเพราะว่า
คนละไทยเลยดิ
มัน
ไทยหลายเลย
ไฟแห้งโพดเนาะ ป้าเพิ่นจะอัดเนียนแบบนี้เลย ลม
ทางที่เห็นยังอยู่ตะกี้ เป็นอะไรก็สิเจาะเขาเจาะเขาบอลมันบ่ใหม่แล้วก็ปล่อย
มันบ่ไหม้ เตาใหญ่เติบนะพี่น้องก็ยังไปบ่เบิดปานใด เพราะว่ามัน อันนั้น ใครแต่ใส่ขี้เลื่อยใหม่เนาะ
โอ้ย
มันลง
ใส่ขี้กบใหม่ใช่ไหม
นี่เลย
ทานก็งามแน่คันใส่ขี้กบใหม่ใส่ขี้เก่ามันก็บ่งามนะฐานก็ คืออันนั้นเกิน อ้าวเนี่ย คือเห็นเลย
ใครแต่น้องน้ำใกล้ ตักลงตักอยู่ลุ่มนี่เลยนะพี่น้องแบบมีทางลงอาบอยู่นี่อาบน้องลุ่มนะเนาะ
อาบน้องลูก
<laughs> น้องนี่มันแดงโพด
งามนี่มันแดงน่ะ
เย็นๆเลยพี่น้องลงมานี่ อุ้ย
เออระวังฉลาดระวังสิฉลาด
<laughs> ขึ้นก่อนก็ได้ป่ะนี่ ยามแรงเนาะใบไม้ก็บ่อยากมี เนี่ยฮะอันขดถมฐานยากแล้วบัดนี้
ยากแล้วมันอึดถดแล้วบัดนี้ใบไม้หล่น
<laughs> มา ยามนี้มันบ่ค่อยมีใบไม้แล้ว
ใบไม้หล่นแล้วอึดถดแล้วบัด
จุ่มแบบนี้เลยค่ะพี่น้อง
จุ่มเลยแล้ว
<laughs> ฐานก่อนใหญ่ๆ อ๋อหมูกะ
แดดได้หนังละตีเขาห่มได้
ปะเขาไปห่มก่อนก็ได้เนาะ
โอ้ย
<laughs> ไปหากินน้ำก่อนบาทนี่ นั่งอัน
แดดเลยนะ
นั่ง
แดดดีแล้ว
<laughs> นั่งอยู่ในห่มนะพี่น้องแหมตาก็เห็นว่าทางป้าเป็นกล้วยแต่เช้าๆพูดแล้วเนาะ มากับพอดีซื้อน้ำมาฝากเพิ่นน้ำส้ม เอาป่ะ
ขอบหมกขอบใจน้องราตรีหลายๆเด้อเฮงๆรวยๆเด้อปีใหม่ก็สิฮอดเลย
โดย บ่เป็นหยังเนาะ <laughs> ปีใหม่สิฮอดแล้วบ่
โดยได้ทั้งเงินได้ทั้งแผ่นเด้อ
ป้า <laughs> ผูกฐานเพิ่นพี่น้องงามแฮง ป้าหูเนาะ ฐานประบนเนาะเพิ่นยิบ ถ้าเกิดดวงเพิ่นยิบแล้วพี่น้องงามงาม เป้าหนึ่ง35,000เนาะขายเล <laughs> ขายเล่หยอก น้องอานนท์กับพี่ช่างอันนี้จับไม้จับตอก
น้องอนนท์ก็เอาพื้นนะคะ
ป้าคือเป็นแนวนี้
เอาพื้นน้องอนนท์
<laughs> สิกองทานช่อยไม่เถ่าบ่ <laughs> อ๋อพี่ไอดวงสบายดีเด้อ
สบายด
เห็นียังนะ
โทร
นี่โทรศัพท์
ศัพท์
<laughs>
จะมาเสียอะไรเถอะลูก
คือเอาลายแท้นะ
อ่ะ ไว้แม่กินเอง
พูดบางแน่สลัดลี <laughs> เอาไปให้แม่อีก
พอน้ำลายเอื้อยลาตีไปเลย มาแม่ขายเห็นไหมแม่ขายเห็นไหม แกะให้เด้อ
ก่อนจะคนเว่าอีหยังอะนะ
จ้ากว่าว่าได้แหละว่า
มาพักผ่อนก่อนนะพี่น้อง
เบิ้งแม่เอาจอกก่อนเอาจอกมาหน่อยค่ะ
กวาดทานเด็ด
เอาจอกมาให้นี่
ๆ น้ำส้มจักน้ำส้มอีหยังอันนี้เขายังบ่ฮู้เลย
จักแหละ
เห็นเพิ่นมักซื้อเลย
มาให้กินแล้วก็ แหละป้าให้จักว่าน้ำชมวิชา ป้าว่าน้ำชมมาเกี่ยงมักนาวนี่แหละเพิ่นเห็น
แม่นบ่ <laughs> น้ำส้มมาเกี่ยงมักนาว โอ้ย มาพักผ่อนก่อนเนาะแดดกะเลย ฮ้อน
บ่ายเลยหักย่างแดดอยู่
มาแรงกะพอดีพักผ่อนนะเนาะบ่ได้ขวาดออกอีกว่าป่าเนาะมันบ่ใหม่เนาะ
มันบ่ใหม่มันควันเมื่ออื่นทีแหละ
มื้ออื่นมื้อฮื้อพุ่นละติ
สิเจาะใหม่อีกมันบ่ใหม่บ่ใหม่ทางกลาง
ไปเนี่ย ห่มอันนี้กะสิบ่มีแล้วบัดนี้เนาะ หล่นเบิดเลย
ใบเริ่มหล่นเลยดิ
ใครได้มีหม่องนั่งเย็นเนาะ
อะโกยมีแห้งเลยลาตี
เย็นอยู่บ่
เย็น
<laughs> ซึมมาโดนเติบแล้ว
มีแห้งแล้วได้กินอัน ชุ่มๆหวานๆเย็นๆ
บรรยากาศผัด เขามาห่มผัดเย็นอยู่เลยเนาะออกไปแดดไฟฮ้อนแท้
มาแม่ยินให้แม่ยินให้ โอ้ยโอ้ยนี่นะ
เป็นไปเป็นเลยเนาะพี่น้องน้องอานนท์นี่
โอ้ย
<laughs> ไปบ่หยุดเลย
ไปประยุทธ์
เกือบบ่ใส่
แห้งไป
อัน
เกือบบ่ใส่
แบบนี้แหละจังใหญ่ไวๆ <laughs> บ่ต้องใส่เกือบใส่อันหยังดอก
บอลินลูกบอลินนะ
นี่ก็แวะมาหาป้าไอ้ธงเนาะพี่น้อง แวะมาก็เจอเพิ่นนั่นโกยทานยามแดดๆเลยใครแต่ซื้อน้ำมาฝากอยู่ <laughs> โดย
ป้าก็กินแล้วก็มีแห้ง
เดี๋ยว น้องอาตีกับสิขอจบคลิปไปก่อนเนาะพี่น้องบาดนี้
ขอบหมกขอบใจหลายๆเด้อ
โดย
ให้เฮงๆรวยๆปีใหม่นี่บุญบัตรฐาน
เฮงๆรวยๆว่าถึกเลขนี่บ่ได้
เงินทองก็ให้ได้หลายๆก็หาได้อันผู้บ่าวงามๆรวยๆผู้บ่าวก็ได้
ซื้อเลข โดย เอาบัดนี้เนาะเดี๋ยวจบคลิปไปก่อนสบายดีเด้อป้าเด้อ
สบายดี
โดยสบายดีไอ้ดวง
สบายดี
โดยเนาะพี่น้อง บรรยากาศก็พ่อเนาะแดดกล้าแห้ง แต่ว่าบรรยากาศยามตอนแรกนี่หนาวลมพร้อม ทางป้าเพิ่นก็โกยทานเนาะมาบัดนี้ปุ๊ทานเพิ่นกองเมียนยังบ่ได้ขายเพิ่นว่าเนาะ จากคลิปนี้กับน้องราตรีก็สิขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้แล้วเนาะโดยกับพบพ้อกับน้องราตรีคลิปหน้าจากคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนที่รับชมคลิปน้องราตรีตั้งแต่ต้นจนจบที่บ่ข้ามโฆษณาเนาะโดยจากคลิปนี้ไปแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี